สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายโชคบุญเรือง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ขอนำเสนอเอกสารหลักฐานประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูผู้สอนระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการงานอาชีพด้านวิชาการยอดเยี่ยม ประวัติการรับราชการ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านน้ำทุเรียน อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี สิบ เดือน กระผมมีแนวปฏิบัติในการครองตน ครองคน ครองงานดังนี้ ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบหัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ เป็นคนพูดจาไพเราะจริงใจต่อกัน เป็นคนขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เป็นที่ยอมรับของศิษย์และเพื่อนร่วมงาน กระผมได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดผลงานนวัตกรรมการศึกษา จาก สปปสคสาม ได้รับรางวัลการคัดเลือกเป็นครูแกนนำจิตอาสา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน
จากศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
จัดทำและเผยแพร่คลิปวิดีโอประกอบการจัดการเรียนการสอนจาก สปปสคสาม ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีจากคุรุสภา เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้สนับสนุนนักเรียนต้นแบบ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้กิจกรรมขยายผล แนวทางพระราชดำริครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านสู่พื้นฐานอาชีพ จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากได้รับรางวัลแล้ว ยังได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรดังนี้ วิทยากรและคณะทำงานสถานศึกษาต้นแบบ สพฐระยะที่สอง การเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ร่วมพัฒนาวิชาชีพครู ครูพี่เลี้ยงให้ความรู้ ประเภทผู้ประสานฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ผลที่เกิดกับผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการงานอาชีพ ได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการทักษะชีวิต ตามแนวคิดศาสตร์พระราชา พัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขั้นตอนการดำเนินการ แนวคิดกระบวนการออกแบบผลงานนวัตกรรมมีขั้นตอนขับเคลื่อน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นวางแผน ได้ศึกษาหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน ศึกษารูปแบบวิธีการสอน เลือกวิธีการสอนที่เหมาะสม ขั้นที่สอง ขั้นการทำงานตามแผน ได้จัดทำกำหนดหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning คิดวิเคราะห์วางแผน ลงมือปฏิบัติจริง แก้ปัญหาจริง โดยเน้นคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนทุกคน เพื่อสร้างคุณค่าและต่อยอดสู่สังคมต่อไป ขั้นที่สาม ขั้นการตรวจสอบและประเมินผล เป็นขั้นตอนทดสอบ โดยใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประเมินทักษะการปฏิบัติงาน ประเมินความพึงพอใจ ประเมินจากการปฏิบัติกิจกรรม และการทำงานร่วมกัน ขั้นที่สี่ ขั้นการปรับปรุงและพัฒนานำผลการประเมินขั้นที่สาม มาวิเคราะห์ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู และรูปแบบการจัดกิจกรรมต่อไป นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ หนึ่ง รางวัลเด็กดีและเยาวชนดีเด่น เด็กดีศรีสงขลา จากสพปสขสาม ดังนี้ หนึ่ง เด็กชายอามีน สอง เด็กชายซอบี สาม เด็กหญิงณัฐวิไล สี่ เด็กหญิงนพวรรณ ห้า เด็กหญิงปานดวงฤทัย หก เด็กหญิงอนุธิดา เจ็ด เด็กหญิงสายน้ำ แปด เด็กหญิงรัศดาแก้วเพชร ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิต เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ จากกระทรวงวัฒนธรรม เก้า เด็กชายฤทธิเดชจันทคาตได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบ เด็กหญิงรศิดาแก้วเพชร และเด็กหญิงประภาวรินทร์ชมพูราช ชนะเลิศการประกวดนักเรียนต้นแบบ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมขยายผล แนวทางพระราชดำริ ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน สู่พื้นฐานอาชีพ จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ การเผยแพร่ผลงานนักเรียน นักเรียนนำเสนอผลงาน การปลูกผักตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านสู่พื้นฐานอาชีพ ได้รับรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ไปขยายต่อให้นักเรียนรุ่นต่อๆมา และยังขยายผลไปยังชุมชนต่างๆมากมาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ